ต้องไปซื้อไอเทมก่อนที่จะออกไปล่ามอนอัพเลเวลแล้วนะ มาซื้อไอเทมอาวุธหรือชุดเกราะอะไรครับ อาวุธอะไรใช้ง่ายสุดครับ อ๋อ พวกดาบอะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้พลังเวทก็ใช้ได้ครับ ดาบเล่มไหนใช้ง่ายสุดครับ หรือมีดาบดีๆแนะนำไหมครับ ดาบที่ใช้ง่ายขึ้นอยู่กับคนที่ถนัดครับ คุณถนัดแบบไหนครับ ไม่เคยใช้และก็ไม่เคยเรียนเลยครับ ถ้างั้นต้องสุ่มเอาแล้วครับ เพราะว่าแนะนำดาบอะไรไปลูกค้าก็ไม่น่าจะถูกใจนะครับ สุ่มอะไรได้เอาไปเลยครับ อ๋อครับ ยื่นมือเข้าไปสักห้าวิครับ ดาบอะไรครับเนี่ย ดาบนั้นถ้าจะดึงพลังมันออกมาต้องใช้พลังเวทครับ เป็นดาบหายากนะครับ ผมเคยเห็นคนได้แค่ยี่สิบเอ็ดคนเองนะครับ อ๋อ ราคาเท่าไหร่ครับ เพราะนี่ได้จากกล่องสุ่มครับ ก็เลยต้องคิดตามราคากล่องสุ่ม อันนี้เห็นว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่ครับ เลยเอากล่องสุ่มถูกให้ครับ ราคาสามร้อยเหรียญครับ วิธีฝึกพลังเวท กำของที่ต้องใช้พลังเวทไว้แน่นๆ แล้วเพ่งพลังจิต ถ้าเหนื่อยก็พัก คงต้องฝึกอีกนาน เวลาก็ผ่านไป ถ้าเป็นคนที่นี่คงได้ฝึกตั้งแต่เด็กครับ แต่ผมเพิ่งมา ยังต้องฝึกอีกยาวประมาณก็ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แต่ว่ามันเหมือนกับตัวผมไม่แก่เลยครับ เหมือนกับว่าตอนที่ผมเพิ่งมาโลกนี้อายุผมถูกรีเซ็ตครับ เหลือแค่หนึ่งปี แต่ร่างกายผมยังเหมือนคนโตเต็มวัยอยู่ครับ